สวัสดีครับทุกท่านที่ทุกท่านเห็นอยู่ในกล่องนี้ก็คือพระปิดตาชัยวรมัน พระครูนิมมานโสพลหรือหลวงปู่ครูบาสร้อยขันนุติสาโล แห่งวัดมงคลคีรีเขต อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก นะครับผมงานเหรียญนี้จัดขึ้นในงานเททอง ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นเหรียญดีปีลึกอีกหนึ่งเหรียญ ในกล่องเดิมๆ รูปร่างหน้าตาของเหรียญจะเป็นเหรียญรูปทรงโค้งๆ เป็นคล้ายๆกับพระปิดตาแหละคือพระปิดตาชัยวรมัน แต่มีการแต่งองค์ทรงเครื่องให้พระเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับ วันนี้ก็เลยหยิบมาให้ท่านได้ดูกันได้ชมกัน ลักษณะเป็นการพระเนี่ยปิดตานั่งอยู่บนฐานบัว มีความสวยงาม มีความคลาสสิก จากภาพ เห็นไหมครับ สวยงาม พุทธศิลป์สวยงาม พุทธคุณก็สวยงามด้วยเช่นกัน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลายยันต์เขียนว่าชัยวรมันแบบนี้นะครับ เหรียญนี้จะมีการต่อโค้ดอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ผมเป็นพระแท้แน่นอนผมรับประกันนะครับ ราคาเล่นหากันตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน ถ้าเจอแบบนี้ขอให้รู้ว่าเป็นพระปิดตาชัยวรมันของหลวงปู่ครูบาสร้อยเทพเจ้าแห่งท่าสองยาง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังจนจบคลิปครับผมขอบคุณครับ